อืม บักนาว สวัสดีค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มาพ้อกับช่อง Natta สาวบุรีรัมย์พลัดถิ่นค่ะ ค่ะมื้อนี้นัดก็ได้เมนูอาหารแลงเนาะค่ะ ก็ตำถั่วค่ะตำถั่วแปฝรั่งเนาะค่ะ แล้วก็ ตับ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 ค่ะพี่น้องจ๋าตับทอดจ้ะพี่น้อง อ่าเส้นขนมจีนค่ะพี่น้องจ๋าแล้วก็ ข้าวเหนียวจ้ะมื้อนี้ ข้าวเหนียวคืออยากกินประมาณนี้เนาะค่ะเนาะข้าวเหนียว ซึ่งเอ่อ กระติบข้าวเหนียวค่ะมีพี่ท่านหนึ่งเนาะค่ะถามนัดมาว่าซื้อมาจากไสเนาะค่ะกล่องกระติบน่ารักดีเนาะค่ะก็ฝาเป็นแบบนี้เนาะค่ะเนาะทรงแบบนี้ก็นัดซื้อมาจากไอเกียเนาะค่ะห้างไอเกียก็ประมาณสิบปอนด์จ้ะเนี่ยค่ะประมาณสิบปอนด์เนาะค่ะนัดซื้อมาจากห้างไอเกียจ้ะ ก็เห็นนัดก็เห็นมันน่ารักดีค่ะมันบ่ใหญ่ไปบ่น้อยไปกำลังพอดีค่ะนัดก็เลยซื้อมา มันอาจสิแบบว่าบ่คือกระติบข้าวบ้านเฮาเอ่อทรงมันบ่คือเนาะค่ะแต่ว่ามันก็ใส่ได้คือกันเนาะค่ะแบบเนี้ยน่ารักดีจ้ะกระติบข้าว <laughs> มาจ้ะมากินกันนัดเด้อค่ะก่อนไปกินก็ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะสิได้บ่พลาดทุกคลิปที่นัดโหลดลงค่ะ มาเด้อจ้ะ เอฟ ซี ทางบุรีรัมย์พ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะญาติๆนัดมาเด้อจ้ะแล้วก็ เอฟ ซี ทางฝั่งไทยฝั่งลาวทั่วประเทศเนาะค่ะที่เบิ่งนัดอยู่เนาะค่ะก็มาเด้อจ้ะมากินนำกันกันนัดมาเด้อ แซ่บๆนำกันค่ะพี่น้องจ้ามา เส้นข้าวปุ้นเนาะค่ะพี่น้องกับอันนั้น ตำถั่วจ้ะถั่วแปจ้ะพี่น้องถั่วแปฝรั่ง มาเด้อจ้ะ อืม สุดยอด แซ่บพี่น้อง จังหวะข้าวเหนียวจังหวะเส้นขนมจีนเนาะค่ะพี่น้อง ตำถั่ว ใครบ่กินมือต้องขอโทษขออภัยนะจ๊ะ มีตอนนะคะปลา ตอนปลากระเดิดจ้ะพี่น้องปลากระเดิดปลากระดีบ้านเฮา แต่แซ่บ อืม ต้นปลา อืมแซ่บ อืม ตำถั่วคืออยากตำถั่วมื้อนี้ อืม ดอก ตับจ้ะ ตับทอด เพื่อจะได้กินก็เกือบเย็นนะจ๊ะพี่น้องแต่ว่ายังอุ่นๆอยู่ เนาะ แล้วก็เขารอแฟน อืม เฮ็ดอาหารฝรั่งให้แฟนสตูนะคะ สตูเนี่ย อืม ตับ หวานๆเลย หนักมักมันครึ่งชั่วโมง อืม แซ่บเลยพี่น้องจ้า ต้มปลาร้าปลากระดีจ้ะ ปกติแล้วนักกินข้าวเจ้าด้วยจ้ะพี่น้องอยู่บ้านคือกันอยู่บุรีรัมย์คือกันกินแต่ข้าวเจ้า นอกจากขึ้นอยากก็สิกินข้าวเหนียวค่ะแต่แถวบ้านนัดเนาะค่ะ พอมาอยู่เมืองนอก มักกินแต่ข้าวเหนียวบัดนี้ ข้าวเจ้าก็กินอยู่ แต่ว่า มักข้าวเหนียวบัดนี้ อืม แซ่บค่ะพี่น้อง อืม ตำถั่วก็ตับทอดเข้ากันคัก อืม คำยังไง อืม สีปลาแดกต้น ปลาอันน่ะปลากระดีเนาะค่ะพี่น้องจ้า อืม เนี่ยมักนะคะพี่น้อง ปลาร้าบ้านเฮา อืม ครับ ครับ มักไว้ต้นกับเขาเครื่องดี ครับ ง่ายๆอ่ะจะมาเนี่ย อืม บักนาว อืม อืม ชอบ ตำสมบ่หน่อยบ่หลายเกินไปพอดีอิ่มเลย อืม อืม ตับกระแซบพี่น้อง มักเขาเครื่องดี จ้าพี่น้องจ้านะก็กินอิ่มละค่ะจะในก็ฝากเป็นกำลังใจให้ Natta ด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะสิได้บ่พลาดทุกคลิปที่ Natta ลดลงจ้าสำหรับมื้อนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ